ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน มาเจอกับครูแอมนะคะ เราไม่ได้เจอหน้ากันนานมากนะคะนักเรียน ก็สำหรับช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่โรงเรียนเนี่ยของเราหยุดนะคะ ก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ย ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากวิดีโอที่ครูเพิ่มให้นะคะ แล้วก็เอาไปทำในใบงานนะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงโควิด ก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ยอยู่บ้านนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้เยอะ ออกไปไหนก็อย่าลืมใส่หน้ากากนะคะ เรามาเริ่มบทเรียนของเรากันเลยนะคะ อย่างเรื่องนี้นะคะ เราเคยพูดกันไปแล้วในห้องเรียน เดี๋ยวครูจะมาทวนใหม่นะคะ ครูเคยถามนักเรียนนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยเคยมีความทุกข์ในเรื่องอะไรบ้างใช่ไหม คือวันนั้นเนี่ยที่ครูเคยลองถามนักเรียนเนี่ย มีคนมีความทุกข์เยอะมากใช่ไหม ทั้งเรื่อง ความรัก เรื่องไม่มีเงิน อะไรอย่างเงี้ยเนาะ หนึ่ง เราพูดถึงเรื่องความทุกข์เนี่ยนะคะ เราจะมาพูดถึงหลักธรรมที่เกี่ยวกับความทุกข์นะคะ นั่นก็คือ อริยสัจ4นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นหลักธรรมที่เราเนี่ยเคยเรียนกันมาแล้วในห้องเรียน แต่ว่าครูจะทวนอีกที แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยลองทำงานของตัวเองนะคะ เราพูดไปเร็วๆกันเลยดีกว่าเนาะ อริยสัจ4เนี่ยเป็นความจริงอัน4ประการ คือไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ทุกคนจะต้องพบเจอนะ อย่างข้อแรกก็คือทุกข์ ทุกข์เนี่ยก็คือเป็นปัญหาของชีวิต อย่างที่นักเรียนเนี่ยเคยยกตัวอย่างว่า ทุกข์เนี่ย อาจจะเป็นเพราะไม่มีเงิน ไม่มีเงินซื้อขนม ไม่มีเงินเติมเกม อกหัก ไม่มีแฟนอย่างเงี้ย อันเนี้ยทุกอย่างคือความทุกข์นะคะ ซึ่งความทุกข์เนี่ยมันก็คือความจริงที่เราต้องเจอแล้วพอเราทุกข์ เนี่ย หลักที่2นะคะ คือสมุทัย ทุกความทุกข์เนี่ยมันมีสาเหตุนะคะ นักเรียนอย่างเช่น นักเรียนเคยบอกครูว่านักเรียนเนี่ยทุกข์เรื่องไม่มีตังค์ สาเหตุเพราะอะไรไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เพราะเอาเงินไปเติมเกม หรือบางคนอาจจะไม่มีตังค์เพราะ ซื้อขนมมากเกินไปเนี่ย คือแล้วแต่สาเหตุของแต่ละคนนะคะ ต่อไป นิโรธ นิโรธก็คือเป้าหมายของการดับทุกข์ ก็คือการที่เราเนี่ยไม่ทุกข์นั่นเองนะคะ นักเรียน อย่างเมื่อกี้ครูยกตัวอย่างว่านักเรียนน่ะทุกข์เรื่องไม่มีเงิน ดังนั้นเป้าหมายของการ ไม่ทุกข์ ก็คือเป้าหมายที่เรามีความสุขของการไม่มีเงินคืออะไร ก็คือการที่เราเนี่ยมีเงินใช้ ใช่ไหมคะ มีเงินใช้ไม่ขาดมืออย่างเงี้ย ก็คือการที่เราพ้นจากความทุกข์นั้นแล้วนะ ส่วนอันที่4ก็คือมรรค มรรคก็คือแนวทางไปสู่การดับทุกข์ ก็คือวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ อย่างเช่น เมื่อกี้ครูยกตัวอย่างว่านักเรียนเนี่ยมีความทุกข์เรื่องไม่มีเงินใช่ไหม อย่างเรื่องไม่มีเงินเนี่ย เราจะแก้ปัญหายังไง ลองคิดซิ อย่างเช่นอันแรกก็คือทำงานเสริม อันที่สองก็คือไง ขอพ่อแม่อย่างเงี้ยวิธีการเหล่านี้เนี่ยมันจะนำไปสู่นิโรธก็คือการที่เราเนี่ยไม่ทุกข์การที่เราทำให้มีเงินใช่ไหมคะ โดยสรุปแล้วก็4อย่างนี้นะคะ ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคที่เราจะต้องเรียนรู้ อันนี้ครูเคยพูดกับนักเรียนในห้องเรียนแล้วนะคะ เรามาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยคือมันเป็นเหตุเป็นผลกันใช่ไหม ดูอย่างเช่นปัญหาคืออะไร สอบตก เรามาดูซิว่าสอบตกสาเหตุสมุทัยคืออะไรคะ สาเหตุคือไม่อ่านหนังสือทำให้ สอบตก เราดูซิว่าทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลกันเนาะ แล้วเรามาดูว่าวิธีการแก้ปัญหาก็คือนิโรธกับมรรคนิโรธก็คือเป้าหมายของการไม่ทุกข์ การไม่สอบตกก็คืออะไร การสอบผ่านนะคะ การสอบผ่านเนี่ยจะทำให้เราไม่ทุกข์ใช่ไหม แล้วการที่เราจะสอบผ่านเนี่ยเรามีวิธีแก้ไขปัญหายังไงบ้าง วิธีแก้ไขปัญหาก็อย่างเช่นอันแรกตั้งใจหนังสือ หรือว่าเราไปติวหนังสือกับเพื่อน หรือว่าตั้งใจฟังสิ่งที่ครูสอนเนี่ย สิ่งวิธีการแก้ปัญหาเหล่านี้จะทำให้เราเนี่ยสอบผ่านนะคะ เดี๋ยวต่อไปไม่พูดพร่ำทำเพลง ครูจะให้นักเรียนเนี่ย ครูให้ใบงานนักเรียนแล้วนะคะ ก็คือที่ครูให้นักเรียนมารับนั่นแหละ นักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจ ครูจะให้ดูตัวอย่างอันนี้นะคะ ก็คือคำสั่งครูจะให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพเหตุการณ์ในชีวิตนักเรียนที่เกี่ยวกับอริยสัจสี่ อย่างเมื่อกี้ครูยกตัวอย่างไปว่าไม่มีเงินสอบตกอะไรอย่างเงี้ย ครูจะให้นักเรียนเนี่ยยกตัวอย่างเหตุการณ์ในชีวิตนักเรียนมา1หัวข้อนะคะ โดยนักเรียนเนี่ยต้องวาด ลงในใบงานแล้วก็เขียนว่าทุกข์คืออะไร สมุทัยคืออะไร นิโรธคืออะไร มรรคคืออะไร อย่างเงี้ยเนาะ เรามาดู อันนี้ครูยกตัวอย่างให้อีกอันนึงเผื่อนักเรียนไม่เข้าใจนะคะ ทุกข์ก็คือตอนนี้เนี่ยเป็นความคิดส่วนตัวของนักเรียนเลยเนาะ ทุกคนน่าจะต้องเจอทุกข์ก็คือเบื่อเนื่องจากไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียนทำให้ต้องเรียนที่บ้านนะคะ นี่คือความทุกข์ แล้วสมุทัย สมุทัยคืออะไร ทำไมเราถึงไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียน เพราะว่ามีการแพร่ระบาดของโควิดนะคะ อันนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดว่าทำไมเราถึงไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียน ต่อไปข้างล่างมันไม่เห็นเนาะ ข้างล่างที่เป็นผู้หญิงอยู่ข้างล่างนะคะ ข้างล่างนี้ก็คือนิโรธ นิโรธก็คือการไม่ทุกข์ การไม่ทุกข์คืออะไร ก็คือจะต้องบอกครูว่า ครูคะหาวิธีการสอนที่ มากกว่าใบงานได้ไหมให้หนูดูคลิปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้การเรียนเนี่ยไม่น่าเบื่อนะคะอันนี้ก็คือการที่เราไม่ทุกข์แล้ววิธีการที่ทำให้แบบเรียนสนุกกว่าเดิม วิธีการสอนยังไงบ้างนะคะเรามาดูมรรคก็คือวิธีแก้ปัญหานะคะมรรคก็คือ1ครูอาจจะสอนแบบออนไลน์นะคะ หรืออย่างที่2ครูอาจจะสอนแบบอัดวิดีโอเพื่อให้นักเรียนเนี่ย ไม่เบื่อนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างให้นะคะก็อยากให้นักเรียนเนี่ยลองศึกษาในนี้แล้วก็เอาไปทำในใบงานนะคะแล้วทุกใบงานเนี่ย ครูตรวจทุกใบงานนะคะบางคนเนี่ยทำดีมากนะคะครูขอชื่นชมมากๆนะคะ ส่วนใครที่ ยังไม่ได้ส่งนะคะรีบส่งนะคะนักเรียนเพราะว่าจะมีผลต่อคะแนนของนักเรียนเพราะว่าเทอมนี้เนี่ยเราก็คงไม่ได้ ไปเรียนที่โรงเรียนแล้วนะคะครูก็จะให้คะแนนจากใบงานของนักเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ฝากแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย